ชาวระนองเขาจะว่ายังไง สับสนกันแค่ไหนมีนายกเทศมนตรีถึง2คน ใครกันแน่เป็นตัวจริงติดตามพร้อมกันกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
หลาย ๆ เรื่องอะฮะพอดีพอมีงานหรือว่าจะแจ้งอะไรเกี่ยวกับไฟหรือเกี่ยวกับอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะไปแจ้งกับใครตรงไหน เพราะว่านายกสองคนมันมีทั้งตึกใหม่ตึกเก่า
คือมีความเดือดร้อนว่าช่วงนั้นเงินสูงอายุอะ ถึงเวลาเขาไม่จ่ายให้ไง
ทีมล่าความจริงลงพื้นที่สอบถามความเดือดร้อนของชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองระนองที่ได้รับผลกระทบจากการมีนายกเทศมนตรีถึง2คนมานานกว่า1ปีซึ่งไม่ได้ทำให้การทำงานดีขึ้นเป็น2 เท่า
คือเป็นใครก็ได้ครับผมขอแค่ให้มา
แต่กลับกลายเป็นการสร้างความสับสนประชาชนไม่รู้จะเข้าหา
พัฒนาบ้านเมืองก็พอ
ใครก็ได้คนใดคนหนึ่งก็ได้ขอ
นายกคนไหน แม้ที่ผ่านมาปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งให้นายเจียราวัฒน์เจริญนิธิโภคินหรือนายสมชายข้ามสมุทรกลับเข้าดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีและมีคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรให้นายพินิจตันกุลหยุดปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงแก้ไขปัญหาต่อเนื่องด้วยการเซ็นคำสั่งยุบสภาเทศบาลเมืองระนองและสรรหาสมาชิกสภาเทศบาลชั่วคราวชุดใหม่ขึ้นมาแทน แต่ทางออกเพื่อแก้ไขปัญหาที่กำลังดำเนินการอยู่นี้ ดูเหมือนจะยังไม่เป็นที่พอใจคนเมืองระนอง ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองระนองบางรายบอกกับทีมล่าความจริงว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นนายกเทศมนตรีตัวจริงเวลาเกิดปัญหาความเดือดร้อนก็ไม่รู้จะแจ้งใครเพราะนายกมี 2 คน
หลาย ๆเรื่องอะฮะพอดี พอมีงานหรือว่าจะแจ้งอะไรเกี่ยวกับไฟหรือเกี่ยวกับอะไร
ที่ทำงานของนายกก็มี2 ตึก ทำให้ไม่รู้ว่านายกคนไหนจะตัดสินใจได้อยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้จบเสียที
เราก็ไม่รู้จะแจ้งกับใคร เพราะว่า ตึกใหม่ตึกเก่า เพราะมันยังงงอยู่ว่าถ้ามีคำสั่งคนเดียวตึกใหม่มันยังเป็นนายกคนที่ว่าแต่งตั้งเลือกตั้งขึ้นไป แต่ตึกเก่าเป็นนายกแต่งตั้งผมก็ไม่เข้าใจเป็นยังไง
เวลา
เนี่ยประเด็นอยู่ตรงเนี้ยถ้าคนเดียวก็ต้องตึกใหม่ใช่ไหมฮะมีตึกเดียวนั่นนะคือที่ทำงานของนายก
ใช่ เวลาเราไป เว
อันนี้ประเด็น
ลาเราจะขึ้นไปทำธุระอะไรเงี้ยบางทีมีนายกสองคนเราจะเข้าไปนายกไหนดีเนี่ย
เช่นเดียวกับคุณลุงมอเตอร์ไซค์รับจ้างรายนี้ที่บอกว่าช่วงที่มีปัญหาแรกๆได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุที่ต้องได้รับทุกเดือน
ได้เหมือนกัน แต่ว่าเขาให้นั่นแหละแต่ก็ต้อง 3 เดือนผ่านไป
แต่ช่วงนั้นต้องรอนานถึง3เดือนกว่าจะได้รับเงินตามปกติทำให้ได้รับความเดือดร้อนเรื่องรายได้และชีวิตความเป็นอยู่
นั่น ดู ก็คือมีความเดือดร้อนว่าช่วงนั้นเงินสูงอายุอะ ถึงเวลาเขา ไม่จ่ายให้ไง3 เดือน แล้วก็คนพิการเพื่อนผมเป็นคนพิการนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเขาให้นั่นแหละแต่ก็ต้อง3 เดือนผ่านไปคือเขาให้
การปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อนานข้ามปีทำให้ถูกมองจากบางฝ่ายว่าเรื่องนี้อาจมีการเมืองเคลือบแฝงอยู่ อย่างนายวรานนท์เกื่อนศิลป์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองซึ่งเคยปฏิบัติหน้าที่กรรมการธรรมาภิบาลของจังหวัดตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจมีการร่วมมือเป็นกระบวนการตั้งแต่อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดไปจนถึงเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัดที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผมก็ลงไปทักท้วงว่า ท่านผู้ว่ามีนัยยะอะไรหรือเปล่าเพราะโดยในข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาได้ นะแล้วตรงนี้ผมดูแล้วว่า กระบวนการตรงนี้มันทำกันเป็นขบวนการคือเขาก็มีเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นจังหวัดระนองเนี่ยขอถอนกฤษฎีกาเลยขอถอนข้อหารือกฤษฎีกาเลยโดยที่ว่าเอกสารมีทั้งหมด นะแล้วมันก็ทำให้เกิดการบานปลายมาจนถึง ตำแหน่งสมาชิก สภาเทศบาลนะโดยมายุบสภาฝากท่านนายกประยุทธ์นะและก็ท่านมีชัยฤชุพันธ์นะในฐานะมือกฎหมายมือหนึ่งของประเทศนะให้ดูแลเรื่องนี้ให้ความเป็นธรรมนะจะออกมายังไงก็ได้แต่ขอให้เป็นความเป็นธรรม
การจัดการปัญหานี้ด้วยการออกคำสั่งยุบสภาเทศบาลเมืองระนองช่วงก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นเรื่องเก่าไม่ถูกที่คัน อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองระนองที่ต้องหลุดจากตำแหน่งเพราะโดนคำสั่งยุบสภาเทศบาลบอกว่าไม่เห็นด้วยกับคำสั่งนี้เพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ได้ มีการ เสนอไปว่า
และไม่ขอรับญัตตินี้โดยเด็ดขาด
ไม่สามารถจะรับ ญัตติได้
หากจะให้พวกตนยุติหน้าที่ต้องออกเป็นคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติตามมาตรา
ที่หนังสือมาจาก
44 เท่านั้น เนื่องจากพวกตนอยู่ในวาระรักษาการตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 1/2557 เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว
การยุบสภาในครั้งนี้ว่าเป็นการไม่ถูกต้อง เพราะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และต้นเหตุคือมาจากการ ที่มีนายก สองท่าน ผมในฐานะประธานสภาจึงไม่สามารถรับญัตติ จากนายก ได้
ถ้าหากจะพ้นจากตำแหน่งนั้น หรือมีการยุบสภานั้น ต้องเป็นคำสั่งของหัวหน้า การรักษาความสงบแห่งชาติแต่เพียงผู้เดียว
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่ทีมล่าความจริงลงพื้นที่ไปติดตามปัญหานี้มีการเปิดประชุมสภาเทศบาลชั่วคราวชุดใหม่ครั้งแรกพอดีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่เป็นประธานเปิดการประชุมและบอกว่า
ไม่เห็น บัดนี้ได้เวลาสภาบทที่
ปัญหาความไม่ลงตัวของผู้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองระนองจบลงไปแล้ว
คณะกรรมการ สรรหา
มีการดำเนินการตามขั้นตอนทุกอย่างตามกฎหมาย
สภา นะครับว่า ในกรณีที่มีการยุบสภา
และยืนยันว่าชาวระนองไม่อยากเห็นความขัดแย้ง
คำสั่งคสช. บอกแล้ว ในกรณีที่มีการยุบสภา
เชื่อว่าคนระนองจะเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เอง
คณะกรรมการจะมี ขณะนี้เนี่ย ตัว ท่านนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันซึ่งรักษาการนะครับตามรักษาการตามคำสั่งคสช.เนี่ยนะฮะ ก็จะปฏิบัติหน้าที่ไปเช่นกันนะครับโดยมีสภาเทศบาลเนี่ย คอยกลั่นกรองนะครับคอยกำกับดูการปฏิบัติงานนะฮะก็เป็นไปตามกฎหมายครับคือคนระนองไม่อยากเห็นความขัดแย้งเดี๋ยวถึงเลือกตั้งก็ว่ากันใหม่นะครับทีม นักการเมืองก็ลงไปทำหน้าที่ของท่านถึงเวลา ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินเอง
แนวทางการแก้ปัญหาภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่มีความหมายว่านายจิรวัฒน์เจริญนิธิโภคินหรือนายสมชายข้ามสมุทรคือนายกเทศมนตรีตัวจริง แต่คำถามก็คือฝ่ายที่สูญเสียอำนาจอย่างนายพินิจตันกุลและอดีตสมาชิกสภาเทศบาลที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะถูกคำสั่งยุบสภาเทศบาลจะยินยอมหรือไม่ เพราะพวกเขาก็ได้ชื่อว่าได้รับเลือกตั้งมาจากประชาชนเช่นกัน สุรเดชพลอยมุกถ่ายภาพอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริงนาว 26 รายงาน